Those flying bastards stole
ไอ้พวกสัตว์ปีกพวกเนี้ยมันขโมยตาฉันไป
Torment me incessantly.
มันทรมานฉัน
I can't leave here without it.
ฉันออกไปจากที่นี่ไม่ได้
For eternity.
ถ้าเกิดไม่มีตานั่น ฉันติดนี่มานะติดอยู่ที่นี่นานมากละ นายต้องไปเอาตามาให้ฉันแล้วฉันจะพานายไปที่หอคอย อ๋อต้องเอาตามาให้มันครับตาต้องคู่กับยายครับ คือลุงคนนี้เป็นยายครับเขาเลยต้องการตา ใช่ที่ไหนวะเขาหมายถึงลูกตาครับ ทางนี้ ไอ้พวกสัตว์ปีกนี่ Flying Bastard เป็นประมาณว่าไอ้พวกนกเวนนะครับประมาณนี้นกมันหยาบกว่านี้เยอะครับ เอ้ยมาเอาตามาอยู่กับยายได้แล้วอุ้ยคุณยายกำลังโดนโจมตีไป ตามมันไป อ๋อให้ตามหารังมันนะครับ อ๋อนี่มาตามหารังโอ้โห
Yeah, that's it.
นั่นแหละ นำทางไปอ๋อ เก็บของครับงก <laughs> คือเขาให้เราไป เราไม่ใช่ภารกิจฆ่ามันครับตอนนี้เราต้องตามมันไปครับไป แหมมันอยู่นั่น โอเค เฮ้ย
Little bastards.
มาใกล้ๆสิโอ้โหนี่ท้าทายครับท้าทายมาเอ้ยผิด โอเคครับตอนนี้ภารกิจตามหาดวงตาครับ เอ้ยตามหาลูกตาครับลูกตาคือลุงเขามีลูกอยู่ที่นี่ครับ เราต้องไปเอาลูกเขามาเขาห่วงลูกเขามากทุยไม่ใช่ครับลูกตาคือดวงตาครับเกิดดวงตาของลุงเขามืดมิดนะครับแต่ชีวิตลุงก็เลยต้องมืดมนเพราะว่าเขาติดอยู่นี่นานมากเอ้ยอยู่นี่ โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห เอ้ย ในลิมโบมีรถไฟด้วยครับแหมมองตามรถไฟมาก็เจอเลยโอ้โห ดีเลยเสร็จผมไป ทางนี้ใช่ไหม ทางนั้นมันไปได้ป่าวะ อะไรวะ Come closer มาใกล้ๆโอ้โห ได้อย่าหนีละกันนี่อย่าหนีละกัน เฮ้ย อะไรวะเฮ้ยเอ้า โดดข้ามไม่ได้ โอ้เจ็บไหมโอ้ดันเต้ไม่เจ็บครับโอ้โหคนบ้าอะไร พระเจ้าให้ตายเถอะ รถไฟชนครับ ในลิมโบมีรถไฟวิ่งด้วยแปลกดีเป็นอะไรที่เฮ้ย ไหนเอ้ยโอ้ได้รอบเดียวนั้น ไป มึง
Flying bastards.
ไปอิงบัสตาร์ดนี่เวนไอ้ขนมคัตตาร์ดเค้กมึงนี่ เอ้ย มันอะไรเนี่ย frame rate ตกเอ้ยเจ้าเอ้ย นี่นี่เกมนี้ทำไม frame rate มันตกครับมันเกิดอะไรขึ้นเอ้ย นี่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  โยโอ้ย มานี่ นี่นี่เฮ้ย เอ้ยทำไม เอ๊ะเลยเก่าไม่รู้จำไม่ได้ว่าอัพอะไรไปมั่งครับนี่ ไปซะอุ้ย เฮ้ย ลืมไปนี่ เอานี่ไปกินนี่ โอเค อย่ามาขวางเขาจะ เอาลูกกระตาไปให้คุณตาคุณตาถูกแล้วครับ เนี่ยคุณยายไปไหน นี่นี่นี่ พอหยุดเล่นมุกตายายได้แล้ว นี่ยายสำอางโอ้โห มากันทั้งหมดครับเพลงคาราบาว เพิ่งไปดูไอ้อันนั้นมาครับยังบาวมาโอ้โหก็เลยติดนิดนึง โอ้ย โอ้ย เอามานี่นี่ นี่เอาไปพลังแห่งความมืด เอาไปแดก ไอ้ นี่นี่นี่ โอ้ โอเค เออ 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 เอ้าชิบหายเสือกติดผนังอีก มาเหลือกันสองคนแล้วนะจ๊ะนี่นี่ นี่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  สีฟ้าต้องคู่กับสีฟ้าสีแดงต้องคู่กับสีแดงครับมันก็เหมือนที่เสียบปลั๊ก ปลั๊กแดงก็ต้องคู่กับปลั๊กแดงปลั๊กเหลืองคู่กับปลั๊กเหลืองครับไม่งั้นเสียงจะไม่ออกครับโอ้โหมันเกี่ยวอะไรกันครับทุกอย่างเกิดมาเพื่อคู่กัน มันน่าจะให้ไปทางนั้นเพราะเมื่อกี้มันปิดทางนั้นครับ เราจะมาทางที่เขาไม่ให้ไปครับเหมือนทุกๆเกมครับมันต้องมีของซ่อนอยู่แน่ๆ โอ้โหไม่ได้ครับ ก็รู้ครับว่ามันมาทางนี้ครับแต่เราก็ต้องไปดูทางนั้นก่อนครับเพื่อมันจะมีความลับซ่อนอยู่ โอเค เย้ นี่เนี่ย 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 ยิงให้หมดครับ จิ้มเอา <laughs> เวรกรรมตาเขเป็นไงจิ้มไม่โดน นี่อย่างนี้นี่ นี่ หมดยังหมดแล้วมั้ง เอ้ยกุญแจมันแจกแค่เนี้ย ก็ยังดีครับไปกันเถอะเอ้ย รีบไปเอ้ย เอ้ยชน โง่จริง เอ้ย วิ่ง โอเคครับ ไป ว่าแต่ตาเขาอยู่ไหนครับ คุณตาครับผมมาตามหาคุณยายรอคุณอยู่คุณยายติดอยู่นานมากแล้ว โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพิ่งเห็นโอ้โห wanted ทำไมมันมองกลับหัวอย่างนั้นนะเฮ้ยต้องกลับหัวดูครับเฮ้ยอายุ บ้าไปแล้ว นี่ก็โผล่มาจังอะ โอ้โห wanted cat ครับ cat โดนประกาศจับครับยอ เฮ้ย แบบมีสเต็ปนี่เล่นท่าครับเล่นท่า โอเคอัปเกรดเลยนะมั่ง ไม่ได้ไปโอ้อยู่นั่นเองโอ้
Get back here!
จะรอทำไมไม่กลับมา รอผมทำไมโอ้ เฮ้ย <laughs> แม่งเยอะไม่เอ้ย พระเจ้า ไอเวน เฮ้ย นี่ นี่ นี่อ่ะ ช่างมัน
Nest.
นี่
That's gotta be it.
ตังของมันใช่ไหม มันอยู่ที่นี่แน่ๆโอ้โหให้เก็บเยอะจริงๆ ไม่เก็บละช่างมันเยอะไปเอ้ย อ้าวเมื่อกี้ผมโดนมาติดไว้ตรงนี้ อ้าว โอ้โห กระจกเบาบาง คุ้นๆนะเหมือนภาค 4 จะเคยมีคล้ายๆอย่าง
Why am I doing this for a crusty old demon?
นี้
Oh yeah,
ทำไมฉันต้องทำแบบนี้เพื่อปีศาจพันนั้นด้วย
that's why.
โอ้เพราะไอ้นี่ไงไอ้นี่คือ
Got it.
โอ้ได้แล้ว
You must be the eye.
นายจะต้องมีตา ตาต้องคู่กับยาย โอ้โหตาจริงๆด้วยเป็นไงล่ะเห็นหน้าอันหล่อเหลาของผมยังนี่ คนติดยาไงวะเนี่ยโอ้ โอ้ อ้าวโดนล้อมครับ
Ambush.
อู้ซุ่มโจมตีเหรอ
Flocking bastards.
ไอ้พวกเวรแค่นี้แหละครับหยาบที่สุดได้แค่นี้ <laughs> เดี๋ยวมันจะเกินไปเอ้ยตายนี่ มานี่ อ้าวเอ้ยกูทำอะไรเนี่ย โอ้ไปอย่างนี้มันจะแตกไหมครับเหมือนในฉากปะ อ้าวไม่แตกอ่ะดี เฮ้ยทำไมมันไม่แตกวะอุ้ย นี่ ไม่แตกก็ดีละ
No.
เอ้ยไม่ใช่เอ้ยมันแตกด้วย โอ้แต่มันแตก <laughs> มันแตกช้าครับโอ้ฝึกมาดีเนี่ยแตกช้า
Running out of room.
เอ้ยมานี่ มานี่โอ้อย่างนี้ต้องลุยมันครับไม่ให้ยั้งเอ้ย เอ้ย
Get up.
Come on get up ขึ้นมานี่นี่นี่อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้ฟุกอูเท่จริง นี่ ไอ้ ตายตายไอ้เชี่ย มานี่ โอ้โหหลบได้แม่งเก่งจริง เร็วไป จะสู้ไงวะเนี่ย ฟันได้แค่นี้แหละ จิ้ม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 มันอยู่ได้นานก็เอาเงี้ยแหละ เฮ้ย เฮ้ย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  ตกไปมันจะตายไหมเนี่ย game over ไหมเนี่ย เอ้ยเอา โอ้โหจัดได้ตามคำขอเลย
That was a cracking good fight.
โอ้โห
Now how do I get back?
เป็นการต่อสู้ที่ดีนะเพราะตอนสุดท้ายฉันตกลงไปเนี่ยโอ้โหใช้พลังวาร์ปขึ้นมาครับสุดยอดจริงๆไม่รู้ว่าโชว์พลังวาร์ปไปดูยังครับนี่เอ๊ะ เอ้ยไม่ใช่ใช้ไงวะ สงสัยยังไม่ได้อัพ แต่เคยเอามาลองใช้ครับใน training ใน อะไรอย่างงี้ครับลองดู มันก็คล้ายๆกับDemon Evade ครับแต่ Demon Evade นี้จะเพิ่มพลังโจมตีแต่คิวนี่ นี่ไง ก็นึกว่าเปลี่ยนไปอัพอย่างอื่นแทน แหม ภาคนี้ skill เยอะดีครับไม่เยอะหรอกครับแต่รู้สึกเขาจะคัดเฉพาะที่จำเป็นของภาคเก่าๆมาครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีครับเป็นเรื่อง เป็นเรื่องราวที่ดี มันไปทางไหนเนี่ย เมื่อกี้ก็เดินไปทางไหนไม่รู้ ทางนี้เหรอ ทางตันอีกแล้วอ๋อมันมีทางขึ้นหลายทางครับโอ้ก็ดีเหมือนกันเก็บของให้ครบ เอาให้หมด จะครบอยู่อีก10ตัวครับโอ้ ทางไหนกลับทางเดิมอ่ะแล้วทางเดิมอยู่ไหนครับ นั่น อ๋อไม่ใช่นี่นี่ทางเดิมจริงๆครับทางเดิมเมื่อกี้แต่นี่ โอเค นี่สิ นี่มาอยู่ที่อะไรวะเนี่ยรังเลยยังกับสุสานขยะยังไงอย่างนั้น โอเค ไปกันเถอะ เอาให้หมด พอดีประจวบเหมาะ นั่นคืออะไร อ้าว โอ้โห เปิดคูเปอร์ เอ้ยไม่ใช่คูเปอร์มันคืออะไรช่างมันเอ้ยเข้าแบบมี step นี่ Agent reach the goal อ๋อไปเตะบอลเข้าโกก่อนที่เวลาจะหมดลงครับไม่ใช่ครับวิ่งไปถึงจุดที่กำหนดก่อนเวลาจะหมดไปกันเลยมันจะสักเท่าไหร่ครับเอ้ยมันสักเท่าไหร่ครับ เท่านี้ครับ เท่าที่ฉันมีครับ ก็มีแต่ความรักที่ให้เธอได้หมดใจโอ้โหดูเพลงมันจริง ต้องมีอู้อู้อู้ โอ้โหมันจะทันไหมวะเนี่ยหนทางมันจะอีกยาวไกล มีแค่1นาทีครับมีเวลาแค่1นาทีได้พินบีบีค่อยคุยกันนะ เฮ้ยมานี่ free running style Devil May Cry โชะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโกอยู่แค่นี้เองแม่ เอ้ยมันจะตกไหมเนี่ย โอ้ เอ้ยมานี่ มานี่ มานี่เฮ้ยมานี่เฮ้ยมานี่เฮ้ยมานี่ไป เดี๋ยวเข้าแบบมีสเต็ปครับเฮ้ยจู ต้องกิ้งครับเฮ้ยเท่จริงๆดูหน้าหน่อยดิอ้าวใครมาบังหน้าน่ะ อู้ เก็บแบบมีสเต็ปไอ้เจ๊กอ้าวไม่เชื่อไปเนี่ย ปะโถนี่ดูท่าดูท่ากำลังจะตีกอล์ฟครับหวดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะไม่ทำหน้าอย่างนั้นนะ <laughs> ได้เรื่อยๆครับ ละอองโอ้โห คนไม่มีหัว <laughs> แสงสีเสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดโอ้โหนี่วันนี้พูดมากี่เพลงแล้วครับเนี่ย เราก็ไม่รู้โอ้ เฮ้ยมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว มันมากับความเมามาถูกทางไหมเนี่ย ถูกละ อ่ะยังจะเจอกันอีกเหรอเฮ้ยอุ้ยโอ้ใครทักไลน์มาโอ้ มานี่เอ้ย นี่นี่ไอ้นั่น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 เอ้ย โอ้โห เฮ้ยให้พี่เดินสะดวกสะดวกเถอะ นี่ตรงนี้ก็ได้เอาเป็นตัวอยู่เฉยๆก็ได้ ให้พี่เดินสะดวกเถอะหนึ่งสองวับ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  เวน อยู่สะดวกบ้างนี่นี่ ตายป่ะเป็นไงป่ะแขนไหมแขนไหมแขนก็ นี่ นี่ ลอยขึ้นไปเหินฟ้าเหินเวหาโชะจิ้มซ้ำนี่เป็นคอมโบคิดเองครับไม่ใช่ครับคิดท่าอะไรได้ก็ใส่ท่านั้นไปเลยมาเอามาเข้ามาเข้ามาอุ้ยเชียร์ละอู้ อู้อุ้ยนี่สวนทวารยูนิสันเข้ามาเข้ามาเข้ามา อัปเปอร์คัตเข้าไปโอ้โหสวยงามเดี๋ยวเอาเป็นว่าปกดีกว่า เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่ง อ่ะทางนี้ โอ้เดี๋ยวกลับไปหาลุงครับโอ้ภารกิจนี้ mission complete แล้วครับ ยังไม่ complete ครับเหลือแค่เอาไปให้ลุง ไป มานี่อ่ะ ตกตายครับ นั่นโอ้โหแสดงว่ามันสูงมากเนี่ยกว่าจะตกแตบเฮ้ยมึงอีกแล้วเหรอ โอ้ย นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว ไม่ได้เล่นนานนะครับ Devil May Cry ก็จำสเต็ป combo ตัวเองไม่ค่อยจะได้แล้ว ก็ มี ไปเดสเปกันนะครับ หลาย part เลยทีเดียว อุ้ย เฮ้ย ตัวอะไรกัน อุ้ย ประตูมิติ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน โอ้ตัวอ้วนนั้นมันออกมาได้ยังไง ยังไง แน่น แน่นอยู่ในผนังตั้งนาน ได้เวลาออกมาสักที เฮ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะน่ะเฮ้ย โอ้ อ้าว ไม่น่าเล่นเลย โอ้โห แม่ง มา มันมาอีกแล้ว เอ้ย เดี๋ยว โอ้โห ชนพวกเดียวกันได้ด้วย มันก็ได้ตั้งนานแล้วนี่หว่า นี่ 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 แตบ โดนตับเข้าไป เอ้ย ไอ้นั่นโง่ครับ เอ้ย เอ้ย มันมาอีกแล้ว ชนเพื่อน ชนพวกเดียวกันไป นั่นแหละ มานี่ นี่ นี่ เอ้ย ต้องดูไอ้นั่นนะครับ มา ระวังคุณกับผมแล้ว นี่ มานี่ ตาย แทง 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 แทงไม่ยั้งครับ ฟันเข้าไป มีแต่ฟันกับแทงครับ มานี่ นี่ นี่ ลงไป ซ้ำ อีกที เอ้ย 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 ผิดท่า เอ้า ชิบหาย โอ้ย เอาใหม่ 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 ไม่ได้ละ ไม่เสี่ยง ไม่เสี่ยง อุ้ย นะ แทงมัน แทงมัน เอา มานี่ ตายซะ ตับ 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 แตกสลายกลายเป็นผุยผง เอ้ย ประตูเปิดแล้วครับ เปิดประตู โอ้โห ผมอยู่ตรงนี้ แมป เฮ้ย โอ้ คุณลุง เอ้ย คุณตา ใครวะน่ะ ฉันเอง นี่ ยายมาละ เฮ้ย ตา ได้มาไหม อยู่ไหนปะ อ่ะ นี่ ตา ยายหมดห่วงได้ละ ยาย โอ้โห ตาคู่กับยายครับ ดูการคู่กัน เอ้ย เอ้ย โอ้ มันใส่ง่ายๆอย่างนี้เลย โอ้โห
I can see.
<laughs> ฉันเห็นแล้ว
I can see.
ไม่เห็นก็แปลก รู้ว่าเห็น เป็นไง หล่อไหม มากับแสงสี โอ้ยนหน้าใส่ครับ ดันเต้พับหน้าใส่ โอ้โห ดันเต้ รู้จักกันด้วยเหรอ
No.
ไม่
I knew your father.
ฉันรู้จักพ่อนาย สปาด้า ฉันเห็นเขาในตัวนาย
Sparda was a demon, but nothing like him.
ฉันสปาร์ดาเป็นปีศาจนะไม่เหมือนกับฉันหรอก เออ ไม่เหมือนแน่นอน นายเป็นเนฟิลิม
I can see that too.
นั่นฉันก็เห็นเหมือนกันไอ้ยอใน ตาศักดิ์สิทธิ์เห็นทุกอย่าง
What are you?
แล้วนายเป็นอะไร
Phineas,
ฟิเนียส
scholar,
นักวิชาการ นักประดิษฐ์ นักพยากรณ์ ปีศาจ
And until you arrived,
จนกระทั่งนายมาถึงนี่เนี่ย ฉันก็เป็น
I am grateful.
นักโทษของมัน ดัส
It wasn't a favor. You said you'd take me to that tower.
ต้อง ซาบซึ้งในบุญ คุณนะเนี่ย
Of course,
มันไม่ใช่การช่วยเหลือหรอก นายบอกฉันว่าจะพาไปที่หอคอย ใช่เลยเพื่อน ใช่แน่นอน
This way.
ทางนี้ อ่ะ มันไปเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย <laughs> ช่วยกันครั้งเดียวกลายเป็นเรียกกันเพื่อนเลยนะครับ โอ้โห สำนึกบุญคุณได้ซาบซึ้งมาก จาก stranger จากคนไม่รู้จักกันกลายเป็น โอ้โห คิดเหมือนกันมาเป็นเพื่อนกันเฉยเลย โอ้โห อ่ะ อู้ โอเคครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ กับสำหรับ Devil May Cry แล้วก็ <laughs> รายการ SwapGamerTV Channel นะครับ นะครับ ก็คลิปหน้าก็ไปดูกันนะครับ ว่าฟินเนียสเขาจะพาเราไปเจอกับอะไร ก็ขอเชิญทุกท่านติดตามชม แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ แค่นี้ครับ มีแค่นี้ ไม่มีอะไรแล้ว <laughs>